มาเบิ่งแต้มนี้นำกันพี่น้อง ปลายังครับผมปลายังปลายัง นี่พี่น้องนี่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  ปลาที่เขาตามหาครับผม นั่นครับ สวยๆพี่น้อง ปลายังเมื่อกี้เห็นดินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมเอาขึ้นมาให้เบิ้ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ นั่นครับผมอุ้ยมุมปากพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามา ปักเบ็ดครับผม พามาปักเบ็ด มาตามหาปลาดุกนากันพี่น้อง แต่ว่าได้ปลายังก็เอาสู้ปลาแล้วครับผม เพราะว่า คลิปที่แล้วครั้งที่แล้วพี่น้องมา ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดครับ อ่าหมานคักเลยพี่น้องปลาช่อนแล้วก็มีปลาดุกสองแต้มพี่น้องปลาช่อนนี่หลายเลยครับสิบกว่าแต้มพี่น้องเกือบยี่สิบแต้มครับปลาช่อน <coughs> แล้วก็ปลาดุกสองแต้ม ผมก็เลยคิดว่า ปลาดุกหนาสีหลายพี่น้องปลาดุกหนาสีมีอยู่ มื้อนี้ ก็เลยเอาเหยื่อใส่เดือนมาลองเบิ่งพี่น้อง เอาเหยื่อใส่เดือนมาลองเบิ่งก็เลยมาตามหาอ่ะมาเบิ่งเหยื่อน้ำกันครับ นี่ครับผม ใส่เดือนพี่น้อง เดี๋ยว ไปลุ้นนำกันครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องเพราะว่า ผมใส่ไว้แล้วครับ ผมใส่ไว้แล้ว ตอนใส่บ่ได้ให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมไปยามนำกันพี่น้องว่ารอบแรกสิบานบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปกันเลยครับผม ไปกัน อ่ะไปลุ้นนำกันครับผม นี่ครับไม้เป็นทุ่ง เป็นป่า เขาพี่น้อง ทุ่งนาครับ ทางนี้ก็มีพี่น้องทางนี้ก็มี ขึ้นไปนี่ก็มี แล้วก็ไปทางนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งทางนี้กันก่อนพี่น้องหาหกหลัง หลังแรกอยู่นี่ เหยื่อหมดครับเดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่เหยื่อครับ เดี๋ยวยางเลาะเบิ้งก่อนพี่น้อง ขากลับเดี๋ยวเลาะใส่เหยื่อครับ หลังนึงอยู่นี่ มีเหยื่อเหลือครับ เหยื่อหมด <laughs> หอยพี่น้องหอยกินเหยื่อ อ่ะเดี๋ยวกลับมาใส่เหยื่อ หอยกินเหยื่อ มันเป็นจังซั่น เหยื่อเหลือครับ อ่ะลุ่นมาสามสี่หลัง เหยื่อเหลือครับ ลงมาสามสี่หลังยังนิ่งอยู่ครับผม เมื่อกี้ยามมา หาหกหลังพี่น้อง ยามมาหาหกหลัง ยังบ่มีแต้มครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เหยื่อขึ้นไปแล้วก็ ไปอีกทางหนึ่งพี่น้องไปขั้นแน่อื่นเดี๋ยวมีโตให้เบิ้งน้ำกันครับผม สิบ่ได้เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีแต้มมีหยังเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำกันครับผมโอเคครับ อ่ะเบิ้งแต้มแรกน้ำกันครับผมพี่น้อง ปลาหยังเมื่อกี้เห็นดินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมขึ้นมาให้เบิ้ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ นั่นครับผมอุ้ยมุมปากพี่น้อง เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดมุมปากมุมปาก อ่า ได้ปนอยู่ได้ปนอยู่ นี่ครับผม อ่ะ ใส่รุ่นๆครับโอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับ มีหลังนึงครับผมเมื่อกี้นี่ดินอยู่พี่น้องดึงๆอยู่บ่รู้ปลาหยัง เบิ่งน้ำกัน ปลาอีหยัง อ่าโอ้นะครับนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง นั่นครับผม นี่ตัวที่สองพี่น้องปลาเข็งตัวที่สอง ปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเข็งตัวที่สองปลาเข็งสองตัวตัวงามครับ อ่ะโอเคครับผมขออนุญาตเก็บพี่น้อง หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เหยื่อคือเก่าผม โอเคครับผม รอบแรก ปลาเข็งสองตัวปลาข้อน้อยตัวหนึ่งพี่น้องอุ้ยคือเงียบแห้งพี่น้องมื้อนี้ บ่คือเหยื่อจิ้งหรีดเลยพี่น้อง กาว่าสิมาเอาปลาดุก บ่คือเลยครับผมบ่คือเหยื่อจิ้งหรีดเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันอีกจักรอบนึงพี่น้องลุ้นกันอีกจักรอบนึงโอเคครับผม ยามไปรอบนึงพี่น้อง ได้ปลาข้อน้อยตัวนึงกับปลาเข็งสองตัวโอ้ยเหยื่อใส่เดือนพี่น้อง ผิดคาดครับผมอ่ะ มาลุ้นกันรอบสองพี่น้องหืดซะเหลือเกิน บ่มั่นคือเหยื่อจิ้งหรีดเลยครับผม เหยื่อจิ้งหรีดนี่ นั่งฟังเสียงซื่อกับบึบบับบึบบับเลยพี่น้องเสียง ปลากินเบ็ดปลาดิ้นตามๆเลยพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อใส่เดือนมันบ่แม่นซั่นแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันอีกรอบนึงพี่น้องรอบสองนี่สงสัยสิยามไปแล้วก็ กู้เบ็ดกลับเลยพี่น้องสรุปผลงานกันเลย เดี๋ยว หลังใดมีโตมีแต้มคือเก่าพี่น้องหลังใดมีโตมีแต้มคือเก่า ให้เบิ่งครับผม อ่ะ โอเคครับไปรุ่นน้ำกันพี่น้องไปรุ่นน้ำกันต่อโอเคครับผม มาเบิ่งแต้มนี้น้ำกันพี่น้อง ปลายังครับผมปลายังปลายัง นี่พี่น้องนี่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  ปลาที่เขาตามหาครับผม นั่นครับ สวยๆพี่น้อง อุ้ยเกี่ยวมุมปาก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม มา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 อ่า นี่ครับผม สวยๆครับสวยๆปลาดุกพี่น้อง สวยๆแล้วครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับ สวยๆมันหมานแล้วครับผมหมานแล้วหมานแล้ว อ่ะนี่ครับ กูเบ็ดมาหลายแล้วพี่น้อง เกือบสีเบิดแล้วครับผม <coughs> เหลืออีกจุดหนึ่ง ข้างหน้าครับผม เหยื่อคือเก่าครับ รุ่นกันเฮือกสุดท้าย บ่มีหยังครับนิ่ง อีก สามสี่หลัง นิ่งครับ นี่อีกจักแต้มหนึ่งบ่ นิ่งครับผม อ่ะนิ่งครับ นี่ก็นิ่งครับผม อ่ะอีกสามหลังสุดท้ายสามหลังสุดท้าย นิ่งครับ นี่ก็นิ่งพี่น้อง หลังสุดท้ายก็นิ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวไปอัปเดตผลงานน้ำกันครับ เก็บเสร็จแล้วครับผมพี่น้อง ยามสองรอบครับผม รอบแรก ปลาเข็งสองแต้มกับปลาข้อน้อยแต้มหนึ่ง รอบสองพี่น้อง ปลาเข็งแต้มหนึ่งกับปลาดุกตัวงามๆแต้มหนึ่งครับผม เกือบเกือบบ่หมานพี่น้องหมานน้อยหนึ่ง พอได้อยู่ได้กินพี่น้องโอ้ย ต่างจากคลิปที่แล้วแห้งพี่น้อง คลิปที่แล้วเหยื่อ จิ้งหรีดพี่น้องหมานคักมื้อนี้เหยื่อใส่เดือนครับก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินครับผมพ่อได้อยู่ได้กิน อ่ะ มาเบิงผลงานร่วมน้ำกันครับผม ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งตัวงามอยู่นี่ปลาเข็งตัวท่อๆกันนี่แหละครับ ปลาเข็งสามแต้มพี่น้อง อันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุกรอบเมื่อกี้พี่น้องปลาดุกได้ตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาข้อน้อยพี่น้อง <laughs> ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง ก็นี่แหละครับพอได้กินพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน มื้อนี้ก็บ่หมานพี่น้องมื้อนี้ก็บ่หมานแต่ว่าก็บ่แห้วครับได้กินได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง พอได้ป่นได้แกงอยู่ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกการรับชม ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ